สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จะมาพูดถึงหนึ่งในตัวละครที่จะเข้า Bridge War ในอีก สาม วันหลังจากนี้นะครับผมก็คือเข้ามาในวันที่ สิบเก้า นั่นแหละ แต่รอบนี้เนี่ยอาจจะนำมารีวิวยังให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวละครตอนนี้ทางทีมงานบอกว่ายังมีการบั๊กอยู่นะครับกำลังเร่งแก้ไขกันก่อนที่จะเข้า Bridge War นะครับแต่ว่าหลักๆเดี๋ยวเราจะมาดูตัวของความสามารถตัวโปเกมอนตัวนี้กันก่อนเลยละกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะฟิลเตอร์ไปที่ธาตุผีนะครับ Shiny Mega Gengar นะครับผมอ่ะตัวละคร Shiny Mega Gengar ตัวนี้เนี่ยเท่าที่เคยลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์นอกมานะครับผมหรือว่าตัวของ Pocket Incoming เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญอยู่พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ตัวโปเกมอนตัวนี้จะมีความสามารถอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยละกันนะครับ Shiny Mega Gengar ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาใน Bridge War วันที่ สิบเก้า นี้นะครับผมอ่ะวันที่ สิบเก้า นี้เนาะเผื่อว่าใครอยากจะได้แล้วก็อยากจะบิวทีมผีเล่นคู่กับพวก มาชาโดลูนาร่าหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็จะรอเปิดก่อนก็ได้ละกันนะครับแต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าหากว่ามีการแก้ไขบั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะนำมารีวิวเพิ่มเติมนะครับผมในเรื่องของรูปแบบการโจมตีด้วยละกันนะครับตัวของ Shiny Gengar เนี่ยจะเป็นโปเกมอนธาตุผีนะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพวกสถานะ Night of Doom นะครับหรือว่าพวกสถานะต่างๆที่เกี่ยวกับคำสาปแล้วก็พิษนะครับผมที่จะใช้งานใส่ศัตรูนะครับผมโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครตำแหน่ง damage เหมือนกันแล้วก็เป็นตำแหน่งสถานะผิดปกติด้วยเช่นกันนะครับโดยหลักๆ skill ตัวโปเกมอนตัวนี้เนี่ยจะมี passive ที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญอยู่หลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ passive ตัวละครกันก่อนเลยละกันนะครับจะได้ทำความเข้าใจง่ายๆเนาะ passive ตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวของ Curse Body นะครับผมซึ่งสถานะ Curse Body เนี่ยจะมี passive หลายประเภทเลยด้วยกันนะครับตั้งแต่ตัวของ Energy Drawing นะครับผมหนึ่งอัน Curse Body อันที่สองนะครับผม Phantom Sneak นะครับผมเป็น passive ที่สามและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น passive อื่นๆเพิ่มเติมที่เป็นตัวเสริมให้กับ passive ตั้งแต่อันที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตั้งแต่ตัวของ U S Poison แล้วก็ตัวของ Visual Toxin นะครับผมทั้งหมด สอง ตัวนี้ด้วยกันนะครับ และยังมีตัวของ Passive Shadow Hidden ด้วยนะครับ ที่จะเกิดผลในตัวของ Phantom Sneak นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีเพิ่มเติมที่เป็น Passive แปด ดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันกันเลยละกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผม Passive Energy Drawing เนี่ยจะเป็น Passive ที่ Shiny Gengar นะครับผมไม่ว่าจะโจมตีใส่ใครก็ตามนะครับหรือว่าใส่โปเกมอนตัวไหนก็ตาม เขาจะทำการขโมยเกจของโปเกมอนตัวนั้นมานะครับผมอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีของเขานะครับหรือก็คือเกจของฝ่ายตรงข้ามที่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ และถ้าหากว่าการขโมยเกจของ Shiny Gengar เนี่ยได้รับเกจมาน้อยกว่า หนึ่งร้อย แต้ม Shiny Gengar เนี่ยก็จะทำการแปะพิษเจ้าตัวของ Ground Poison ให้กับตัวละครเนี่ยหนึ่ง stack ด้วยกันนะครับผมอ่ะซึ่งเจ้าตัวของ Ground Poison ตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่าศัตรูนั้นเสียเกจไปทุกๆหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับผม ตัวของ Shiny Gengar เนี่ยก็จะมีการสร้าง damage เพิ่มเติมให้กับโปเกมอนตัวนั้นเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และจะทำให้โปเกมอนตัวนั้นเนี่ยติดพิษของ Spirit Full Poison หนึ่ง ระดับนะครับ โดยพิษ Spirit Full Poison ตัวนี้เนี่ยจะเป็น passive ที่มาจากตัวของ skill ที่ หนึ่ง ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสถานะแรกนะครับที่จะเป็นการแจกพิษให้กับศัตรู ส่วนสถานะที่สองนะครับผม Curse Body นะครับ Curse Body เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกที่เขาเนี่ยจะต้านทานสถานะการสลับความเร็วในการต่อสู้นะครับ ซึ่งมันจะมีโปเกมอนบางตัวที่สามารถสุ่มความเร็วให้กับโปเกมอนทุกตัวในสนามได้นะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนสถานะความเร็วพวกนี้แหละ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยถ้ามีแปะทีมไว้ก็จะไม่มีผลในเรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าตัวละครตัวใดก็แล้วแต่นะครับผมมาโจมตีตัวของ Shiny Gengar เนี่ย ตัวของ Shiny Gengar เนี่ยก็จะทำการแปะกับดักที่เป็นตัวของ Spirit Full Poison ให้กับตัวละครเหล่านั้นนะครับ เป็นระยะเวลา สอง รอบด้วยกันนะครับ และถ้าหากว่ามีตัวละครตัวอื่นๆที่เป็นธาตุผีแล้วก็ธาตุพิษที่อยู่ในทีมเดียวกันนะครับผมมาทำการโจมตีหรือในกรณีที่แบบว่าโดน skill สับสนนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ใช่ไหม damage ที่เขาได้รับจากโปเกมอนเหล่านี้หรือว่าจากธาตุเหล่านี้เนี่ยก็จะลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งปาร์ตี้เลยนะครับผมอ่ะเป็น buff เพิ่มเติมนะครับที่จะทำให้ตัวของทีมผีและพิษเนี่ยจะมีความถึกเพิ่มมากขึ้นนะครับถัดมาตัวของ Phantom Sneak นะฮะผมอ่ะ Phantom Sneak นะฮะหรือว่าการหลบอยู่ในหลังเงานั่นเองนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยตัวของ Shiny Gengar หากในกรณีมีเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ตรงด้านหน้าแถวหน้าของเราหนึ่งตัวนะครับผมเขาจะทำการหลบในเงาของเพื่อนร่วมทีมนะครับผมเวลาที่เขาต่อสู้ไปเรื่อยๆเนาะจะทำการหลบไปในเงาของเพื่อนร่วมทีม ซึ่งตัวของเงาของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะช่วยทำการรับ damage แทนเจ้าตัว Shiny Gengar ได้นะครับผม และถ้าหากว่าในขณะที่ Shiny Gengar เนี่ยหลบอยู่ในเงาแล้วศัตรูที่โจมตีมานั้นมีเกจน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกงก้าเวลาโจมตีกลับไปเนี่ยเขาจะทำ damage เพิ่มเติมใส่พวกโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะโอเคนะครับผมก็สั้นๆง่ายๆถัดมาก็จะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมจากเจ้าตัวของ Grease Poison ตัวนี้นะฮะอ่ะตัวของพิษร้ายแรงตัวนี้เนาะว่ามีความสามารถยังไงนะครับซึ่งมันจะส่งผลกับเจ้าตัวของ Spirit Full Poison พวกนี้ด้วยเนาะอ่ะมันคือเอฟเฟกที่แบบว่าเป็นเอฟเฟกประเภทเดียวกันนั่นแหละนะครับผมให้เข้าใจตามนั้นนะครับโดยความสามารถพิษอันนี้นะครับผมเป็นพิษที่จะสามารถลบล้างได้นะอ่ะต้องบอกก่อนว่าพิษตัวนี้เนี่ยสามารถลบล้างได้นะครับผมแต่เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเราทำการลบล้างพิษตัวนี้ออกไปเนี่ยความเสียหายพิษที่เกิดจากการลบล้างไปเนี่ยจะโดนระเบิดเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เท่าของความเสียหายที่ได้รับนะครับและถ้าหากว่ามันไม่ได้ลบล้างไปแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเข้า turn นะครับผมขณะติดพิษอยู่ damage ที่โดนสร้างขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของเกงก้านะครับโดยพิษตัวนี้เนี่ย จะ stack ได้ทั้งหมด ห้า ขั้นด้วยกันใช่ไหม limit ห้า tier นะครับผมอ่ะห้าขั้นด้วยกันนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับผมทุกๆความโกรธที่เป้าหมายเสียไป หนึ่งร้อย แต้มเนี่ยก็จะทำให้ติดสถานะพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือเจ้าตัวของ Visual Toxin นะครับผมหนึ่งระดับ โดย Visual Toxin เนี่ยก็จะเป็นความสามารถพิเศษเพิ่มเติมที่อยู่จากด้านล่างนี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ควบคุมอันนี้เนี่ยจะไม่สามารถลบล้างได้นะครับผมหรือก็คือ debuff ต่างๆนั่นแหละจะไม่สามารถ debuff ได้ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าก่อนเริ่ม turn นะครับผมเป้าหมายจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะอารมณ์ประมาณว่าโดนหลอนนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะโดนหลอนนะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยมองเห็นเพื่อนร่วมทีมตัวเองเป็น Shiny Gengar และเข้าไปโจมตีโปเกมอนตัวนั้นด้วยการโจมตีปกตินะครับผมสำหรับตัวละครที่ติดตัวของ Vision Toxin จากตัวของพิษอันก่อนนะครับผมอ่ะอันนี้หลักๆก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Shadow Hidden ก็จะเป็น combo คู่กันกับเจ้าตัวของอ่า Phantom Sneak นะครับผมอ่ะตรงนี้เลยนะครับ Shadow Hidden เนาะก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะฮะให้พูดเข้าใจง่ายก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่ Shiny Gengar เนี่ยจะหลบเข้าไปในเงาแล้วตัวของเขาเนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับแต่เห็นได้ว่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย Shiny Gengar จะเป็นตัวประเภทที่หนึ่งเลยก็คือลดโกรธสองก็คือแปะพิษสามก็คือการเอาชีวิตรอดนะครับผมอ่ะแล้วก็ debuff ต่างๆที่จะหลอกหลอนศัตรูนะครับรวมถึง skill ที่เอาชีวิตรอดได้ดีมากๆและตัวของการ unlock แปดดาวตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยมีการตายเกิดขึ้นนะครับผมในการโจมตีจากอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตัวของ Shiny Gengar เนี่ยเขาจะปลอมตัวไปเป็นเพื่อนร่วมทีมตัวนั้นของอีกฝ่ายนะครับเป็นเวลาหนึ่งรอบด้วยกันโดยความสามารถนี้เนี่ยจะเป็นความสามารถที่เกงก้านั้นจะแอบโจมตีจากศัตรูจากด้านหลังและทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษนะครับผมโดนความเสียหายจริงด้วยนะครับและทำการขโมยเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโปเกมอนตัวนั้นๆซึ่งในแต่ละครั้งที่จะเกิดเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะมีผลเพียงแค่สองรอบต่อการต่อสู้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สั้นๆง่ายๆเลยนะครับผมที่จะทำให้เข้าใจได้แต่ว่าถึงมันจะสั้นๆง่ายๆก็จริงแต่ความสามารถในการปั่นป่วนตรงนี้เนี่ยก็คือป่วนมากเพราะว่า Shiny Gengar เนี่ยจะหายไปจากทีมของเรานะครับแล้วก็ไปแทรกซึมในฝั่งเขาแล้วเขาเนี่ยเขาจะมองเห็น Shiny Gengar เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมของตัวเองที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้ตายนะครับแล้วก็จะโดน Shiny Gengar เนี่ยโจมตีนะครับผมแบบฟรีๆเลยและโดนตีแรงขึ้นด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวก passive ต่างๆที่เราทำความเข้าใจนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ skill หนึ่งกันบ้าง skill หนึ่งเนี่ยสั้นๆง่ายๆเลยนะครับโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าสร้างความเสียหาย Special Attack นะครับผมเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีสายพิเศษอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดพิษหนึ่งขั้นนะครับก็จะเป็นพิษของ Spirit Full Poison นะครับผมที่จะโดน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยเข้า turn นะครับผม อ่ะและถัดมา skill ที่สองเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็น skill อีก skill หนึ่งที่จะปกป้องตัวของ Shiny Gengar ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับโดย skill นี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น skill Unbound Legend นะครับ skill จะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งแถวนะครับผมก็คือเป็นเส้นตรงนะฮะอ่ะเป็นเส้นตรงจากตัวหน้าโดนตัวหลังอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะและเมื่อทำการโจมตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะสร้างตุ๊กตาคำสาปลงมาแทนที่ตำแหน่งของตัวเองนะครับผมโดยตุ๊กตาคำสาปตัวนี้เนี่ยจะสามารถรับ damage แทน Shiny Gengar ได้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับและจะหายไปหรือจะหายไปจนกว่าจะหมดการต่อสู้ หนึ่ง รอบนะครับหรือก็คือจะเข้า turn ของ Shiny Gengar ในอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานแทนเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ด้านหน้าเราได้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ในสถานะซ่อนเงาได้นะครับโดยเจ้าตัวของหุ่นคำสาปตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยความสามารถนี้เนี่ยถ้าหากว่าการโจมตีที่มีศัตรูเนี่ยสร้างมาโดน Shiny Gengar นะครับหรือก็คือตีมาโดน Shiny Gengar แล้วดันไปโดนหุ่นนะครับตัวละครตัวนั้นที่โจมตีมาเนี่ยจะติดคำสาปแห่งหายนะแล้ว damage ที่สร้างมาจะไม่ถึง Shiny Gengar ด้วยนะครับโดยคำสาปแห่งหายนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ debuff ซึ่งจะมีผลทั้งหมดสองรอบด้วยกันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ถ้าหากว่าความโกรธที่ศัตรูได้รับเข้าไปเนี่ยมันจะโดนลดค่าความโกรธแทนนะครับสมมุติว่าอ่ะศัตรูตีมาปั๊บได้โกรธร้อยหนึ่งนะครับกลายเป็นว่าจากศัตรูที่จะได้โกรธร้อยหนึ่งเนี่ยก็จะโดนลบโกรธไปร้อยหนึ่งแทนนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ และการโจมตีครั้งถัดไปที่เกิดขึ้นจาก Shiny Gengar หรือว่าเพื่อนร่วมทีมที่เป็นโปเกมอนธาตุผีนะครับผมไปโจมตีโปเกมอนตัวนั้นจะได้รับการ heal นะครับผมให้กับตัวเองนะครับหรือโปเกมอนธาตุผีตัวนั้นๆที่เข้าไปโจมตีโปเกมอนตัวนั้นด้วยนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่จะช่วยส่งเสริมให้กับทีมเนี่ยก็มีการเอาชีวิตรอดเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะ สุดท้ายก็จะเป็น Ultimate Skill แล้วนะครับ Ultimate Skill เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะฝันร้ายหนึ่งรอบนะครับโดยสถานะฝันร้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ debuff ที่จะมีผลทั้งหมดหนึ่งรอบด้วยกันนะครับแต่ถ้าหากว่าจะต้องทำการลบล้างเนี่ยจะต้องลบล้างถึงสามครั้งด้วยกันถึงจะหายนะครับโดยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่จะทำการบดบังวิสัยทัศน์ของศัตรูทำให้การเลือกเป้าหมายของศัตรูเนี่ยเลือกได้ยากขึ้นบางครั้งอาจจะมีแบบว่าแถวหน้าสามตัวแต่ว่าเวลาเลือกโจมตีเนี่ยอาจจะเลือกได้เพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับและถ้าหากว่าศัตรูเนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลาฝันร้ายตรงนี้อยู่นะครับแกงก้าเนี่ยเขาก็จะเข้าไปอยู่ในสถานะซ่อนเงาหลังเป้าหมายนะครับและจะทำการขโมยค่าความโกรธจากเป้าหมายมาห้าสิบหน่วยทุกๆครั้งที่ทำการโจมตีนะครับผมก็จะดูดเกจเข้าไปอีกนะครับและถ้าหากว่าขึ้นเป็นสิบเอ็ดดาวเนี่ยเป็นอีก skill หนึ่งที่ค่อนข้างป่วนกว่าเดิมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อถึงสิบเอ็ดดาวแล้วเนี่ย เกงก้าหลังจากที่ใช้ ulti แล้วนะครับ เขาจะมีการปลอมตัวเป็นบ้านผีสิงนะครับผมหรือว่าบ้านผีสิงที่มีคำสาปของเกงก้าอยู่ ซึ่งจะให้ความสำคัญในการแปลงร่างเป็นบ้านผีสิงเนี่ยแล้วปลอมตัวมาอยู่ในแถวหน้าที่ว่างก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีพื้นที่ว่างเลยเนี่ยก็จะใช้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่หน้าตัวเองเนี่ยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมเพื่อปลอมตัวเป็นบ้านผีสิง และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครเข้ามาโจมตีบ้านผีสิงตัวนั้นเนี่ยจะโดนจับให้โดนเข้าสู่ debuff ของ Lost Heart Madness นะครับผมซึ่งความสามารถนี้เนี่ยจะหายไปก็ต่อเมื่อบ้านผีสิงจะถูกทำลายออกไปเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าศัตรูที่อยู่ในสถานะ Lost Heart Madness ตัวนี้เนี่ย มันจะโดนพวก Shiny Gengar เนี่ยโจมตีแล้วก็สร้าง damage เพิ่มขึ้นเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ซึ่งมันจะเป็นความเสียหายจริงที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่สนใจพวกค่าป้องกัน ค่าโล่นะครับผมแล้วก็ค่าเกราะต่างๆที่ศัตรูมีอยู่นะครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างที่จะตีแรงมากๆนะครับ หลักๆโปเกมอนตัวนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็ความสามารถนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า ตอนนี้เนี่ยทักไปถามทีมงานแล้วนะครับ ตัวละครเนี่ยยังเกิดการ bug อยู่ พวก passive ต่างๆ ยังไม่ส่งผล แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ จาก skill สองที่เสกตัวอ่า puppet ออกมา หรือว่าหุ่นคำสาปออกมาเนี่ยก็ยังไม่แสดงผลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอเขาแก้ก่อนนะครับ พอเขาแก้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมา preview ตัวของ skill ต่างๆ ให้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมารีวิวก่อนเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากเล่นทีมผีอยู่นะครับ อยากนำมาเล่นคู่กับตัวของลูนาร่าอยากเล่นคู่กับมาชาโดอยากเล่นกับกิราติน่านะครับผมหรือฮูป้าอะไรพวกนี้แหละที่เป็นพวกทีมผีนะอ่ะแล้วก็จะรอกดมันอยู่เพราะว่าเดี๋ยวอีก สาม วันเนี่ยจะเข้า Bid War แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการมาดูตัวของ skill Shiny Gengar นะครับอ่ะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับ part ตัวของ Gym Pass ตัวนี้เนาะซึ่งจะเป็น Gym Pass ที่เราเนี่ยจะเปิดระบบตอนเลเวลเจ็ดสิบที่จะนำมาอัพตัวของเข็มกลัดต่างๆ และเพิ่มศักยภาพให้กับโปเกมอนเพิ่มขึ้น ก็จะมีของต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมสวมใส่ของ Ultimate Prime ของ Necrozma นะครับผมอ่ะอันนี้เนาะหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวของดาบ Immortal Sword อีก หนึ่งอันนะครับ ที่จะได้มาจากตัวของ part นี้ แล้วก็ไอเทมอื่นๆ ที่จะนำไปอัปเกรดพวกตัวละคร แล้วก็อัปเกรดตรายิมเพิ่มเติมด้วยนะครับผมในราคา สิบห้า ดอลลาร์นะครับ เผื่อว่าใครสนใจที่อยากจะเติม part ตัวนี้อยู่ แล้วไม่รู้ว่าเติมแล้วคุ้มไหมนะครับผมนี่ก็จะมีตอนเลเวลห้าสิบอยู่นะครับผมอันนี้เลยเนาะ โดยไอเทม Ultimate Scream อันนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit rate แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ และในการต่อสู้จะมีการ boost พลังโจมตีให้กับการโจมตีแบบเจาะเกราะด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งในคอสมาเนี่ยจะค่อนข้างชอบมากนะครับ อ่ะ ก็จะมีในเรื่องของการเพิ่ม speed เพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่จะทำให้เนครอสมาเนี่ยเก่งขึ้นมาก ๆ นะครับ ใครอยากได้อาวุธเนครอสมาแล้วก็ปั้นเนครอสมาอยู่ แนะนำว่าเติมได้นะครับผมสำหรับอันนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ละกัน ยังไงคลิปนี้พี่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ